หน้ารู้สึกเบื่อเบื่ออยากเปลี่ยนงาน ถ้าเกิดอาการอย่างนี้ช่วงนี้ให้สงบไว้ก่อนเพราะว่าถ้าออกตอนนี้จะเคว้ง
ค่ะ
นะครับให้ประคองความอดทนไว้ ช่วงนี้ไม่ให้ใจร้อนไม่ให้ขัดแย้งกับใคร นะครับเจ้ากรรมนายเวรช่วงนี้จะมานะครับทดสอบพลังจิตใจคุณ
ค่ะ
นะครับ
ก็อุทิศส่วนกุศลให้ประจำสวดมนต์บ่อยมากนะคะ
ครับ
แล้วก็กินเจก็พยายามอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร
จะสังเกตว่าบางครั้งเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ทำให้คุณปะทุอารมณ์อยู่เรื่อยๆนะ
เออใช่ค่ะเป็นคน รู้สึกจะหงุดหงิดบ่อยมากตอนนี้ค่ะ
ครับ สเต็นนั้นนะครับช่วงนี้ถ้ามีเวลาว่างให้ไปไหว้เจ้าพ่อเสือบ่อย
เจ้าพ่อเสือ
ๆนะครับเป็นเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรนะครับที่เรามองเห็นและมองไม่เห็นที่เรารู้และไม่รู้ตอนนี้กำลังส่งผลกับคุณทำให้อารมณ์คุณบางครั้งมันไม่น่าจะร้อนมันก็ร้อน
อืม
นะครับและมีเรื่องยุ่งๆอยู่เรื่อยๆเรื่องนี้หมดไปเรื่องใหม่เข้ามาอีกแล้วอย่างเงี้ยนะ
แล้วการเงินมันเป็นติดติดขัดขัดมันเป็นเพราะอะไรคะดร
ครับ ช่วงนี้นะครับการเงินติดขัดเป็นเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไว้เจ้ากรรมเริ่มส่งผล นะครับบุญเก่าเราก็ลดน้อยลงไปบุญใหม่เราก็นะครับทำไว้มันยังไม่เต็มที่
อืม
เมื่อไม่เต็มที่เจ้ากรรมเขาก็ตามเราเหมือนเงา นะครับเมื่อตามเหมือนเงาอุปสรรคก็เริ่มจะมากขึ้นมากขึ้นเมื่อก่อนรู้สึกทำอะไรรู้สึกมันได้รับการตอบรับดีหลังๆมันรู้สึกแต่เหมือนติดติดขัดขัดทั้งที่ไม่น่าเป็นไปอย่างนั้น
อืม
นะครับช่วงนี้ถ้าออกหน้าไพ่นี้ให้คุณไปทำบุญบ่อยๆเช่นนะครับทำบุญลงศพนะครับไป บริจาค50 บาท100ทำบุญลงศพอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร นะ แล้วก็ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ ซื้อเนื้อหมูสด นะครับ ไปถวายเจ้าพ่อเสือ แล้วก็
เนื้อหมูสดเลย
อธิษฐานจิตที่หน้าศาลเจ้าพ่อเสือถนนตะนาวจะมีขายเป็นจาน จะมีทั้งสดและก็ต้มสุกก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่จะถวายแบบสด
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
อธิษฐานจิตข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ขอบารมีเจ้าพ่อเสือช่วย ดลบันดาลข้าพเจ้าอุปสรรคที่ข้าพเจ้าพบเจอขอให้ท่านปัดเป่าให้รอดพ้นจากข้าพเจ้าไปขอให้ทำอะไรได้รับความสนับสนุนได้รับบารมีส่งเสริม เรื่องร้อนๆขอให้ออกไปจากชีวิตของข้าพเจ้าณบัดนี้ด้วยเธอ พออธิษฐานเสร็จปุ๊บกั้นหายใจหยิบ เนื้อหมูนั้นป้ายที่ปากของเสือ
อืม
พอป้ายเสร็จวางที่จานไว้เหมือนเดิมไม่ต้องเอากลับบ้านนะครับ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บอธิษฐานเสร็จคุณหันหลังกลับเลยไม่ต้องหันกลับไปดูอีก นะครับ
ค่ะ
ทำอย่างนี้เดี๋ยวจะทำให้ความร้อนในใจคุณค่อยๆลดลง หมั่นสวดมนต์ตอนนี้ทานเจด้วยหรือเปล่าครับ
ทานค่ะทาน
โอ้ดี
ตั้งใจไว้ไม่เคยทานเลยค่ะแล้วก็แบบว่าแบบอยากทานนะคะ
ดีมาก ดีมากเลยนะ
ตั้งใจไว้ว่าทำได้5 วัน
ดูจากวันเดือนปีเกิดคุณ 19 มกราคม 2519 จำไว้เลยนะครับคำพูดของดร.ไมล์ปีหน้าจะเป็นปีที่ดีของคุณ
ค่ะ ค่ะ
นะปีนี้อะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปมองผ่านมาแล้วผ่านเลยไปรักษาอารมณ์ให้ดีในช่วง3 เดือนหลัง
ใช่ค่ะรู้สึกว่าจะเป็นคนอารมณ์หงุดหงิดแต่ก็
ครับ
สวดมนต์ทุกวันก่อนออกจากบ้านไปทำงานจะสวดมนต์ทุกเช้าอะค่ะ
ปีหน้าจะเป็นปีที่คุณ ยิ้มได้นะ ปีหน้าขอเอาใจช่วยด้วยยิ่งหลังจากวันเกิด
ค่ะ
19 มกราคม 2554 ไปแล้วคุณจะรู้เหมือนว่าทำอะไรรู้สึกมันเริ่มดีขึ้นมันเฮงขึ้น
ค่ะ
3 เดือนให้หลังนี้พยายามรักษากายวาจาใจให้ละเอียด
ค่ะ
นะแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้น
พยายามสวดมนต์แล้วก็ถือศีลอยู่เรื่อยอะค่ะ
อนุโมทนาบุญล่วงหน้าด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นมัสการ เราต้องเฝ้าระวังตัวของเรานะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ระวังกายของเราวาจาของเราใจของเราจะทำให้เรานั้นมีอคติ เราทำอะไรก็ตามทีถ้าเรามีอคติเรามีอวิชชา ความไม่รู้เยอะๆ ความรู้แบบรู้แล้วไม่เข้าถึง รู้แล้วรู้ไม่จริง ก็เสมือนว่าตนเองนั้นรู้แล้ว ก็เลยเป็นเหมือน ผงที่เข้าตาเรา นะครับมีบรรดาหมอดูไพ่ยิปซีหลายคนหลายสำนักที่นะครับ ส่งข้อความ SMS มานะครับ ส่งมาปุ๊บ บอกกับดร.ไมล์ว่าการดูไพ่ยิปซีไม่ต้องใช้พลังจิตหรอก นะครับ ทำไมส่งข้อความนี้มาแล้วไม่ปรากฏหน้าจอ เป็นเพราะว่ารายการนี้นะครับเราต้อนรับกับผู้ที่มีความเชื่อเฉพาะด้านเท่านั้น นะครับการนั่งสมาธิ ก็มีหลักร้อยหลายร้อยพันรูปแบบ การบริกรรมหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจเข้าสัมมาหายใจออกอรหัง และแต่แนวทางของแต่ละศาสตร์ ดร.ไมล์ได้เคยนำเรียนว่าศาสตร์ใครศาสตร์มัน ศาสตร์ของใครก็ของคนนั้นเราไม่ดูแคลนวิชาของคนอื่น ไม่ใช่ว่าไพ่ยิปซีมีชนิดเดียวมีแบบเดียวมีวิชาการเดียวอย่างเดียวนะครับไพ่ยิปซีนั้นแบ่งแขนงออกไปเป็นหลายร้อยรูปแบบ ท่านที่ส่งข้อความมานั้นอ่านแล้วมีความรู้สึกเศร้าใจที่ท่านให้ความคิดเห็นไปในเชิงลบ เพราะท่านเข้าใจว่าไพ่ยิปซีนั้นเป็นไพ่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพลังจิตเลย ท่านเข้าใจอย่างไม่ถ่องแท้นะครับเพราะฉะนั้นข้อความที่ท่านส่งมานั้นดร.ไมล์ขอบิณฑบาต นะครับในความไม่รู้ของท่านจึงได้ขอชี้แจงออกอากาศผ่านทางรายการเพราะว่าทางทีมงานได้ search จากเบอร์โทรศัพท์ของท่านแล้วปรากฏว่าท่านเป็นผู้ที่นะครับทำมาหากินอยู่กับด้านของไพ่ยิปซีนั่นเอง นะครับเท่านั้นดร.ไมล์ก็ไม่โกรธท่านนะครับแล้วก็ไม่ถือสา นะครับถือแต่ว่าดร.ไมล์บิณฑบาตท่าน รายการนี้ต้อนรับบรรดาญาติธรรมลูกศิษย์ลูกหาผมที่เป็นครูบาอาจารย์สอนไพ่ยิปซีมีเยอะ นะครับการเรียนรู้ไพ่ยิปซีนั้นมีหลายร้อยรูปแบบ ไพ่ยิปซีของดร.ไมล์นั้นเราเรียกกันว่า Tarot Psychist Tarot Psychic ก็คือไพ่ยิปซีพลังจิต เขามีคอร์สนี้สอนกันทั่วโลก ไม่ใช่นะครับไม่เคยมีมาในปรากฏแล้วอยู่ๆดร.ไมล์บอกว่าเป็นวิชาการที่มี นะครับ Tarot Psychic นะครับหรือไพ่ยิปซีสัมผัสญาณจิตนั้นเขามีกันนะครับที่อินเดียมี นะครับที่ออสเตรเลียมีที่สหรัฐมีที่อังกฤษมีเรียนแล้วจบเขามีการสอบใบ certification รับรองเหมือนเราเรียนมหาวิทยาลัย เราไม่ได้ซื้อตำราไพ่ยิปซีแบบธรรมดามาอ่านแล้วก็มานั่งอุปโลกว่าตัวเองเป็นอาจารย์ สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าท่านได้เรียนรู้ถ้าท่านได้ทำการบ้านมาดีว่า ไพ่ยิปซีกับพลังจิตนั้นเป็นของคู่กัน ถ้าจิตเราไม่ละเอียดจิตเราไม่มีครูบาอาจารย์เรามานั่งสื่อสารกับไพ่ยิปซีคงจะนะครับไม่แม่นยำแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้น ข้อความที่นะครับท่านส่งข้อความมานั้นทางทีมงานไม่ได้ขึ้นหน้าจอเพราะเห็นว่าไม่เกิดประโยชน์ใดๆกับคนที่ดูรายการจึงขอบิณฑบาตณโอกาสนี้และคงจะได้มีโอกาสโทรกลับไปหาท่านเพื่อชี้แจงให้ท่านได้เข้าใจท่องแท้ถึงคำว่าไพ่ยิปซี นะครับดร.ไมล์นั้นสำเร็จการศึกษาด้านไพ่ยิปซีมานะครับได้รับใบ certification 2 ประเทศ จากออสเตรเลีย นะครับจากประเทศอินเดีย ด้านของ Tarot Mantra หรือไพ่ยิปซีมันตรา นะครับผมจดลิขสิทธิ์ด้านวิชาการที่ผมเรียนนั้นในประเทศไทยถือว่าเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยเพราะฉะนั้นไม่ถือสาและขอบิณฑบาตด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นบรรดา เกจิอาจารย์ไพ่ยิปซีทั้งหลายคงจะได้รู้ นะครับความรู้เพิ่มเติมขึ้นแต่หลายๆท่านน่ารักครับ นะครับท่านหลายๆท่านจัดรายการเหมือนผมอยู่ ค่ายทางด้านจานดาวเทียมอยู่คนละดวงก็มีอยู่ในระบบ C band ก็มีอยู่ในระบบ KU band เหมือนกันก็มีแต่หลายๆท่านเขาเปิดใจที่จะรับรู้เพราะศาสตร์เหล่านี้มีจริงไม่ได้มานั่งอุปโลกกันแค่คนสองคนเสมอไหร่เพราะฉะนั้นท่านที่ส่งข้อความมานั้นผมขอบิณฑบาตและก็หวังว่าท่านคงจะจิตใจสูงขึ้นท่านคงจะเปิดใจรับ นะครับหลายสิ่งหลายอย่างดีขึ้นเพราะว่าถ้าท่านนั่งอยู่มีอวิชชาจะทำให้ท่านนั้นไม่ได้รับการพัฒนาหรือเรียนรู้อะไรเลยในชีวิตจะรู้แต่คำว่าไพ่ยิปซีอย่างเดียว นะครับเมื่อคนอื่นพูดถึงยิปซีด้านอื่นยิปซีอย่างอื่น ท่านก็จะบอกว่ายิปซีอย่างอื่นนั้นไม่มีมีแต่ยิปซีของท่าน ที่แม่นยำที่สุดที่เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวเพราะฉะนั้นนะครับขอบิณฑบาตณโอกาสนี้นะครับ เอาละครับขอรับสายนี้ญาติธรรมครับผมนมัสการ นมัสการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากจังหวัดไหนเอ่ย
ค่ะ หัวหินค่ะ
หัวหินเป็นไงครับวันนี้ฝนตกไหมเอ่ย
วันนี้ฝนตกมากเลยค่ะ
แต่ภาพยังอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ภาพและเสียงยังอยู่นะ
ได้ยินค่ะชัดเจนค่ะ
ครับคุณอะไรเอ่ย
คุณนภาค่ะ
คุณอัมพาครับผมดูรายการกี่ครั้งแล้วครับคุณอัมพา
หลายครั้งแล้วค่ะ
คุณอัมพาวันนี้อยากให้อาจารย์รับใช้เรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องการงานการเงินอะค่ะ
ยินดีครับคุณอัมพาวันเดือนปีเกิดครับ
วันที่5 เมษาค่ะ
ครับผม
วันเสาร์พ.ศ. 2523ค่ะ
2523เวลาครับ
เวลา 5 ทุ่มค่ะ
5 ทุ่มตั้งสมาธิดีๆนะคุณอัมพา1 2 3 4 5
ค่ะ
สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้
ค่ะ
ช่วยผมเลือกไพ่หนึ่งใบนะครับซ้ายหรือขวาก็ได้ ใบที่เท่าไหร่ดีครับ
ค่ะ เอาใบที่5จากขวามาค่ะ
ครับผม1 2 3 4 5อยากรู้เรื่องอะไรครับคุณอัมพา
การงานค่ะ การงานและการเงินนะคะ
การงานและการเงินนะช่วงนี้ทำงานอะไรอยู่คุณอัมพา
ทำงานบาร์ค่ะ
ให้บริการใช่ไหม
ค่ะ
ครับคุณอัมพาขอให้สนุกกับการทำงานนะ
ค่ะ
ช่วงนี้ออกไพ่ Lover นะครับถ้าคุณกำลังอยู่ในอาการเบื่อหน่ายหรืออาการท้อแท้ต่อไปนี้ต้องตั้งสมาธิให้ดี3
ค่ะ
เดือนต่อจากนี้ไปคุณจะได้ของขวัญปีใหม่ที่ดีเรื่องของโชคทางการงานการเงินที่ดีขึ้น
ค่ะ
มันออกไพ่
ค่ะ
Lover Lover คือต้องสนุกในการทำงาน นะ ถึงจะน่าเบื่อถึงจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ พยายามปรับจิตใจให้นะครับสนุกกับการทำงานไว้ นะครับ3 เดือนให้หลังนี้จะเป็นเดือนที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้เป็นของขวัญของคุณนะ
ค่ะ
ช่วงนี้ให้คุณอัมพาไปบูชาหรือไหว้องค์ตรีมูรติบ่อยๆ หรือหมั่นสวดถึงพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมท่านคือสามมหาเทพที่รวมเป็นหนึ่งเดียวคือตรีมูรตินะ ท่านจะช่วยเหลือเรื่องการงานการเงินของคุณดีขึ้นนะ
ค่ะ
ครับคุณอัมพาช่วงนี้กินเจหรือเปล่า
ไม่ได้กินค่ะ
อยากให้วันพระลองกินเจสักมื้อดูดีไหม
ได้ค่ะ
นะขอนิดนึงกินเจและอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร เพราะหน้าไพ่ออก Lover คือช่วงนี้เขาจะไม่กวนคุณถ้าคุณทำบุญไปถึงเขา นะช่วงที่เจ้ากรรมนายเวรกวนเราจะทำให้เราติดขัดเรื่องการเงินการงานไม่ค่อยดีการเงินไม่ค่อยเข้า อุปสรรคความรัก อยู่เนืองๆ แต่ช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าการเงินมันเริ่มคล่องตัวขึ้นการงานไม่ค่อยสะดุด จิตใจก็เริ่มดีขึ้นนั่นคือเจ้ากรรมนายเวรเขาปล่อยเราแล้ว นะช่วงนี้ให้หมั่นกินเจหรือว่าทำบุญทำกุศลอุทิศให้เขาบ่อยๆนะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณอัมพานะ
ค่ะ
ครับนมัสการ พักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวดร.ไมล์จะไปรับสายที่ 083-000-0833 ญาติธรรมที่ต้องการสั่งขนมลาดูขนมดวงดีสื่อองค์พระพิฆเนศ ตามตำราอินดูโบราณบอกไว้ว่านะครับฮินดูโบราณบอกว่าจุดธูปกำยาน 1,000 ดอกยังไม่เท่ามีโอกาสถวายขนมลาดูขนมดวงดีสื่อองค์พระพิฆเนศนะครับขนมที่องค์พระพิฆเนศโปรดปรานที่สุด ต้นตำรับ นะครับสูตรแท้ดั้งเดิมจากโบราณรับรองสูตรโดยดร.ไมล์นะครับของแท้ต้องมีสติกเกอร์สัญลักษณ์ As Seen on Tarot TV โดยกูรูดร.ไมล์ 083-000-0833 จัดส่งให้สดใหม่ทุกวันนะครับฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศบูชาเพียงแค่กล่องละ348 บาทเท่านั้นนะครับช่วงนี้บูชาขนมลาดูมีนะครับ เป็นสายสิญจน์7สีนะครับที่ผ่านการปลุกเสกพิธีใหญ่ที่ประเทศอินเดียแถมไปให้ในกล่องด้วยพร้อมทั้งวิธีการบูชาให้เข้าถึงพระพิฆเนศแนบไปด้วยนะครับสนใจก็ 083-000-0833 พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาในชั่วโมงที่ 2 ครับ
हाथ लिए गुड़ लड्डू साई सुरवर को, महिमा कहे न जाए लागत हूँ पद को। जय देव जय देव।